วิถีสุภาพบุรุษ
คัมภีร์รักสุภาพบุรุษพิชิตใจนางอุดช่องว่างในใจเธอ บางคนบอกนะว่าการจีบผู้หญิงนั้นเขาเข้าใจทั้งคอนเซปต์และวิธีการหลายๆอย่างทัศนคติมันก็มาอยู่หรอกครับแต่มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะนะครับคุณเคยมีปัญหาไหมกับการจีบสาวแล้วไปถามเพื่อนๆว่าเฮ้ยเป็นไงกันบ้างวะนะครับแล้วเพื่อนก็ประมาณว่าเฮ้ยมึงกูลองแล้วนะเว้ยกูลองจีบน้องจอยแล้วเนี่ยกูควรทำไงดีวะเพื่อนก็บอกไปอย่างประทับใจเลยครับว่ามึงต้องเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้วแล้วมึงก็เข้าไปจีบเลยมึงเชื่อกู หรอวะมันใช่อย่างนั้นจริงเหรอวะ ดีนะครับบทสนทนานี้คุณคงคุ้นๆกันนะครับท่านสุภาพบุรุษเพราะคุณกลับไปเปิดคอม ไปโพสต์ตามบอร์ดดังๆถามชาวบ้านถ้าผมชอบสาวคนหนึ่งอยู่ผมควรทำยังไงครับสักพักก็จะมีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญทางความรักว่าพี่คิดว่าน้องก็เป็นตัวของน้องเองสิครับ ลองทำตามที่ใจเรียกร้องสิคะเป็นตัวของตัวเองให้มากสุดสิครับไม่ต้องทำอะไรมากทำอย่างที่คุณเป็นเนี่ยแหละครับดีที่สุด แล้วคุณก็จะเริ่มอ้าวไอชิ นะครับ แล้วผมจะเริ่มยังไงอะ แล้วผมงงแล้วอะกับคำตอบไอ้พวกเนี้ยว่าการเป็นตัวเองมันช่วยได้จริงเหรอแล้วถ้าผมเป็นตัวเองงี้แล้วมัน work มันก็คงมีแฟนไปนานแล้วไหมจริงไหมนะครับ ดังนั้นเพราะคำตอบเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลยจริงไหมครับทุกคนบอกว่าให้คุณเป็นตัวของตัวเองคุณคิดสักพักโพสถามไปใหม่ แล้วถ้ากูกะกูเอ้ยนะครับถ้าผมเป็นตัวของตัวเองมาตลอดแล้วทำไมยังไม่เห็นมีแฟนสักทีล่ะ แล้วรอสักพักก็จะมีคนมาตอบแนวๆว่าใจเย็นๆของของเรามันยังไม่ใช่ของเราแต่ถ้ามันเป็นของของเรานะยังไงมันก็ใช่สักวันนึงอ่ะน้องอย่าลืมว่าน้องต้องเป็นตัวของตัวเองใจเย็นๆรอหน่อยโอ้โหเป็นไงฮะ นี่มันไดอะล็อกฮิตกันชัดๆนะครับตอบกันแบบนี้ทุกคนเลยเอาเป็นว่าคำตอบเหล่านี้นะครับเป็นคำตอบ มรณะครับคุณอย่าไปเชื่อนะฮะถ้าคุณเชื่อเนี่ยคุณก็จมปักอยู่งั้นแหละครับก็รอไปเรื่อยๆนะฮะ นอกจากนั้นมันไม่ช่วยอะไรขึ้นมาแล้วมันจะทำให้สถานการณ์แย่และเลวร้ายลงไปอีกด้วยครับเพราะว่าเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าผู้หญิงต้องการอะไรจริงๆครับเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาทำแล้วได้ผลอะไรเขาทำอะไรแล้วไม่ได้ผลแต่ถ้าคุณลองถามต่อไปว่าพี่ครับแล้วต้องทำอะไรบ้างครับ เพื่อจะได้เอาเป็นแบบอย่างที่ดี อันเนี้ยคำถามเนี้ย มันพัฒนาจริงไหมครับงั้นคำถามที่คุณต้องได้รับต้องเป็นคำถามแนวๆที่ว่าต้องจริงใจกล้าๆหน่อยซื้อดอกไม้ให้เธอ take care เอาใจใส่ตามใจเธอบอกสิว่าเธอรักคุณเป็นห่วงเธอเสมอ สู้เอาไว้อดทน ด้านได้อายอดโทรหาเธอทุกวันตื้อของโลกนะครับถามจริงๆครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเวลาคุณเป็นตัวของตัวเองแบบข้างบนเนี้ย คุณจีบติดสักกี่คนเชียวครับ ถ้าคุณถามผมกลับนะครับผมบอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่จีบติดน้อยมาก ผมกำลังพูดถึง เฉพาะตอนจีบเท่านั้นนะฮะอย่าลืมนะครับตอนจีบติดแล้วมันอีกเรื่องนึงโอเคไหมครับ งั้น หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขามองกันไม่เห็นหรือไงวะว่าวิธีการแบบนี้มันไม่ work แล้วอะนะฮะ แต่พูดแล้วมันมีอารมณ์ร่วมนะฮะถ้าคุณมัวแต่ไปทำแบบนี้นะครับคุณไม่ต้องพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นไม่ต้องพัฒนาตัวเองคุณเพียงแต่รอว่าพรหมลิขิตจะส่งมาให้นะครับซึ่งรอเวลาจริงๆก็ชาร์จหน้าตอนบ่ายๆนะฮะดังนั้นเวลาคุณจะจีบสาวคุณจะต้องไม่เป็นตัวของตัวเองครับ แต่มันไม่ใช่การเสแสร้งเป็นคนอื่นด้วยนะฮะมันคือการที่คุณ ต้องการจะพัฒนาไปสู่จุดที่คุณต้องการคุณกำลังต้องการอะไรนะครับ คุณกำลังต้องการพัฒนาไปสู่จุดที่คุณต้องการ และแน่นอนครับว่ามันต้องอาศัยความอดทนความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานความภาคเพียรความขยันในการพัฒนาตัวเองครับดังนั้นคุณอย่าลืมนะฮะว่า คุณจะไม่เป็นตัวของตัวเองครับ คุณจะเป็นอะไรนะครับ คุณจะไม่เป็นตัวของตัวเองถูกต้องครับถ้าคุณรู้สึกงั้นคุณมาถูกทางแล้วเพราะคุณกำลังพัฒนา คุณกำลังเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆนะครับแต่สิ่งสำคัญครับมากไปกว่านั้นคือคุณก็ต้องมองให้ออกเนาะว่าคนที่คุณกำลังจีบเนี่ย เขามีใจให้คุณระดับไหน มันมีการวัดระดับกันได้ด้วยหรอครับแน่นอนครับมันมีการวัดระดับความสนใจเลยแหละและมันมี เทคนิคง่ายๆที่ผมจะมาบอกคุณครับแต่มันอยู่ในตอนหน้านะครับผมงั้นก็ติดตามกันดีๆครับกดไลค์กดแชร์กันไว้ดีแน่นอนครับข้อมูลดีๆอย่างนี้อยากจะมาแบ่งปันทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยนะครับแอดมินจะได้มีกำลังใจอัดเสียงให้ข้อมูลดีๆกับชาวสุภาพบุรุษทุกท่านต่อไปไงครับฝากไว้ด้วยครับผม
วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ